ตัวยอดฮิตเราจะเอามาเปรียบเทียบกัน เนี่ยครับน่าสนใจก็ตรงนี้ 12K TNS เนี่ยราคาถูกกว่า เสียงเนี่ย P.Audio ก็ยังทำได้ดีอยู่นะ กินกันลำบากเลยล่ะ สวัสดีครับกับ Hippo Audio นะครับ หลังจากที่เราได้ทำการดูแล้วว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเนี่ยก็คือไอแหลมจรวดของเราเนี่ย TNS นะครับแบบนี้คือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมจะมาเปรียบเทียบก็คือตัวยอดฮิตติดตลาดยอดนิยมของเราเลย P.Audio ตองแปดก็คือเจ้าของตลาดของแหลมจรวดเลยนะครับ ทีนี้เราจะเอามาเปรียบเทียบกัน แล้วก็ลองฟังกันดูว่าความแตกต่าง มันจะเป็นยังไงบ้าง หลังจากที่เราดูข้างในแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาวัด Smart Light ก่อนว่าการตอบสนองความถี่ของเขาของแต่ละอันเนี่ยเป็นยังไงเริ่มจาก NTS คือตัวนี้นะครับ ลองดูก่อน อันนี้คือย่านความถี่ตอบสนองเนาะ เดี๋ยวผมก็จะ ชัปเตอร์ไว้นะครับปึ๊บโอเค นะครับเท่าที่ดูก็โอเคนะ ตอบสนองเนี่ยตรงนี้น่าสนใจขึ้นได้ถึง 12K เลยนะครับ ตัว TNS นะครับ แล้วก็จะมีโด่งอยู่ 3.9 จริงๆ ความถี่เนี้ย มีมาก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถคัดได้นะครับ ก็ถือว่าดีกว่าไม่มีนะครับ แล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็น P.Audio ครับ คือตัวนี้ เดี๋ยวผมจะย้ายสายสัญญาณ คือจะไม่ได้ปรับแอมปรับอะไรเลย ลืมบอกนะครับ ตัวนี้ไม่มี EQ ไม่มีอะไร ก็ต่อผ่าน C ตัวเดียวครับ ค่า 2.2 นะครับ เพื่อจะให้เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงไปตรงมานะครับ ไม่มีตัวแปรอย่างอื่นอย่างใด โอเค ตัวนี้เป็น P.Audio นะครับ เดี๋ยวผมปิดนี้ก่อน P.Audio นะครับ ก็ตอบสนองดีนะ ก็ค่อนข้างจะโอเค เดี๋ยวผมชัตเตอร์ไว้ก่อนปึ๊บโอเค นะครับ ทีนี้มาเปรียบเทียบกันดูระหว่าง P.Audio ตัวนี้คือ P.Audio นะครับ ก็จะมี ชุดแหลมๆหน่อยที่ 9K แล้วก็ดูราบเรียบดีนะ เฟสก็โอเคนะครับ P.Audio ตอง8นะครับ ทีนี้ TNS นะครับ อันนี้คือเลเวลเท่ากันเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า bandwidth ของ TNS เนี่ยจะกว้างหน่อยเนี่ยครับน่าสนใจก็ตรงนี้ 12K ซึ่งยากสำหรับแหลมจรวดทั่วไปนะ ไม่ค่อยเห็นนะครับ ความถี่สูงขนาดนี้นะครับ แล้วก็ย่านตรง 5K ตรงนี้ก็รู้สึกว่า จะขึ้นมาสูงกว่า ทาง P.Audio นะครับ แล้วก็ที่บอกนะครับตรง 3K ตรงนี้ก็จะโด่งขึ้นมานิดนึง แต่ก็อย่างที่ว่านะครับ มันไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะว่าย่านแถวนี้เนี่ยเราก็สามารถคัด EQ ได้ นะครับ จากที่ดูเส้นแล้วผมก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ TNS นะครับ ถ้าเปรียบเทียบแล้วกับ P.Audio เจ้าของตลาดเขาเนี่ยนะครับ แล้วเราจะมาลองประกอบกับตัวเสียงกลางซึ่งอยู่ในตู้ใบนี้นะครับแล้วจะเป็นผมจะเปิดเฉพาะเสียงกลางของตู้ แล้วก็เสียงแหลมแต่ละดอกครับ เดี๋ยวลองฟังกันทีละดอกเอา TNS ก่อนแล้วกันครับ โอเคเดี๋ยวผมย้ายสายนะครับ ตัวดอกเสียงกลางเองก็ไม่ได้มี network อะไรนะครับ ก็ผ่านสัญญาณโดยตรงเลยนะครับ ลอง Smart Light กันดีกว่านะครับ อันนี้คือเปิดรวมนะครับ อันนี้คือเปิดรวมนะครับ chapter ไว้นะครับของ TNS นะครับ อันนี้รวมกันเรียบร้อยก็ถือว่าโอเคนะไปกันได้ดีกับเสียงกลางนะครับแต่มันก็จะขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะตำแหน่งของดอกลำโพงอะไรต่างๆแต่ละตู้ก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่นี่คือการทดลองเนาะ ทีนี้อันนี้ TNS ผ่านไปนะครับP.Audio ทีนี้ นี่คือ P.Audio นะครับ ปึ๊บนะครับ โอเค ลองเปิดกราฟเปรียบเทียบกันนะครับ TNS กับ TNS นะครับเปรียบเทียบกัน ก็จะเห็นว่านี่ครับส่วนที่สูงกว่าของ TNS ก็คือในส่วนของ 3K แต่ว่าพอดูภาพรวมแล้วก็กลายเป็นว่าก็รู้สึกว่ามันราบเรียบดีนะเส้นสีม่วงนะครับ ของ TNS นะครับ ส่วน P.Audio ก็จะตกลงมานิดหน่อยนะครับแล้วก็พอเปรียบเทียบกันก็เหมือนกับว่า TNS ไปได้ดีกว่า นะครับจากเส้นของ Smart Light นะครับ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบในการฟังกันเดี๋ยวเราลองเปิดเพลงนะครับแล้วก็ฟังเสียงจริงๆดู
You look at me with your kinetic eyes. Set my heart in motion, I can feel it. It took so long for me to recognize. Oh, I don't just want your love, baby, I need it. No, we don't need a reason, just something to believe in. 'Cause the only thing we're feeling is a little bit of magic. A little bit of magic. Just a little bit of magic. A little bit.
ครับผมหลังจากลองฟังแล้วเนาะผมก็รู้สึกว่า TNS เนี่ยไม่ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าจากที่ดูเส้น Smart Light แล้วการตอบสนองความถี่เขาค่อนข้างจะกว้างเนี่ยก็ทำให้ความระยิบระยับของเครื่องเคาะโลหะเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ P.Audio แล้วมากว่านะแต่ความเป็นชิ้นเป็นอันของ P.Audio ก็ไม่ได้แย่นะครับก็ยังดีอยู่เสียงที่เราเคยได้ยินเราคุ้นเคย ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าพอเป็น TNS ตัวใหม่เนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามันมีอะไรเพิ่มเข้ามาอย่างเช่นแถวๆย่าน 3.9 กิโลเฮิรตซ์ตรงนั้นน่ะเราก็ได้ลูกหวดลูกตีในเรื่องของลูก snare อะไรแบบนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้าว่างก็เดี๋ยวเข้ามาฟังดูมาลองเล่นดู บางทีอาจจะชอบก็ได้นะครับถ้ายังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ